สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ferngloryy วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาแชร์เทคนิคลดพุงภายใน หนึ่ง อาทิตย์แบบไม่โยโย่ค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าโยโย่ใช่ไหมคะ วันนี้เฟิร์นจะมาบอกสาเหตุของการเกิดโยโย่ก่อนละกัน สาเหตุของการเกิดโยโย่ก็คือพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นเราทานยาลดความอ้วน แล้วเมื่อเรากลับมากินอาหารแบบปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักของเราอ่ะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็ลดน้ำหนักได้ยากขึ้นนะคะ ข้อที่สองก็คือการกินอาหารที่น้อยกว่าร่างกายของเราต้องการ หรือว่าการอดอาหารเป็นเวลานานๆนั่นเอง ซึ่งการอดอาหารเนี่ยทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยน้อยลงนะคะ เมื่อมวลกล้ามเนื้อของเราน้อยลงแล้วเรากลับมาทานปกติแล้วเนี่ยทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักลงยากมาก แล้วเราจะแก้ปัญหาการโยโย่ยังไง วันนี้เฟิร์นมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกับทุกคนค่ะ การลดน้ำหนักกับการลดไขมันเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะทุกคน ซึ่งการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีเนี่ยทำให้เราอะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย แต่วันนี้เฟิร์นจะมาพูดถึงการลดน้ำหนักแบบถูกวิธี ลดไขมันในร่างกายและทำให้เราไม่โยโย่นะคะ บอกก่อนเลยว่าการที่เรามีพุงเกิดจากการที่เราทานอาหารมากกว่าร่างกายของเราต้องการในแต่ละหนึ่งวันนะคะทำให้เกิดไขมันสะสมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่ท้องที่ต้นแขนหรือว่าต้นขาแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเรามีพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้องไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้เราสะสมไขมันไปเรื่อยๆนะคะ เฟิร์นก็มีเทคนิคการลดพุงง่ายๆที่เฟิร์นลองใช้กับตัวเองแล้วมันเห็นผลนะคะ เลยอยากจะมาบอกต่อกับทุกคนค่ะ ไปดูที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกก็คือพฤติกรรมการกินค่ะ ก็เลือกทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าการทานอาหารของเราเนี่ยต้องทานให้มากกว่าค่า BMR นะคะ ซึ่งค่า BMR ก็คือค่าที่ร่างกายของเราอ่ะเผาผลาญในแต่ละหนึ่งวัน โดยที่ไม่ทำกิจกรรมใดๆเลย ซึ่งมันก็แตกต่างไปแล้วแต่บุคคล อาจจะขึ้นอยู่กับเพศ ส่วนสูง น้ำหนัก อายุด้วย อย่างเฟิร์นอ่ะ ก็คำนวณมาแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ ถ้าใครอยากคำนวณเนี่ยสามารถเข้าลิงก์ไปคำนวณหาค่า BMR ได้เลย เฟิร์นแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ แต่ว่าในการกินอาหารมากกว่าค่า BMR แล้วเนี่ย เราต้องทานให้น้อยกว่าค่า TDEE นะคะ เป็นพลังงานที่ร่างกายเราใช้ในหนึ่งวันในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยเหมือนกัน ถ้าเฟิร์นเป็นคนที่ทำงานอยู่กับที่ไม่ค่อยได้แบบ active อะไรมาก ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าใครอยากลดน้ำหนักเนี่ย ก็ให้เอาค่า ที ดี ลบห้าร้อยนะคะ ก็จะเป็นปริมาณ กิโลแคลอรี่ที่เราต้องทานในแต่ละหนึ่งวัน ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดไขมันของเราได้นะคะ ข้อสองนะคะ เฟิร์นเลือกทานอาหารแบบ ไอ เอฟ ค่ะ ก็คือ intermittent fasting ก็คือการอดอาหารแบบตามนาฬิกานะคะ หลักๆที่ทำกันเนี่ยก็อยู่ที่ สิบหก กับ แปด ชั่วโมงเนาะ พูดง่ายๆก็คือว่าเฟิร์นจะทานอาหารได้ แปด ชั่วโมง ส่วนอีก สิบหก ชั่วโมงเนี่ยเฟิร์นจะอดอาหารนะคะ ก็คือกินแต่น้ำเปล่าเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเฟิร์นเริ่มทานมื้อแรกที่เวลาเที่ยง มื้อสุดท้ายที่เฟิร์นทานได้ก็คือเวลา สองทุ่ม เฟิร์นทานครบทุกมื้อ แต่ว่าอาจจะมีการทานแป้งให้น้อยลง ข้อที่สามนะคะ งดขนมของหวานอาหารที่มีไขมันสูง ของมันของทอดคืองดได้คือแบบงดเลยนะคะทุกคน แล้วก็น้ำอัดลม เวลาที่เฟิร์นทานของทอดมากๆเนี่ย เฟิร์นจะแบบมีสิวขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออหน้ามันกว่าปกติเยอะเลย แล้วก็หันไปทานผักผลไม้จะดีกว่านะคะทุกคน หรือว่าขนมที่มีแคลอรี่ต่ำอาจจะลองทานขนมคลีนก่อนดูก็ได้ ใครยังลดไม่ได้ก็แบบค่อยๆงดไปนะคะ เมื่อเราทานขนมที่มีโซเดียมสูงๆหรืออาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ยทำให้ตัวของเราอะบวมอีกด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ เฉลี่ยประมาณวันละสองลิตรเลยนะคะ ทุกคนสามารถคำนวณตามที่เฟิร์นบอกไว้ได้เลย ของเฟิร์นเนี่ยก็อยู่ประมาณวันละสองลิตรนะคะ ไหนที่เฟิร์นทานน้ำไม่พอเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวเฟิร์นจะแห้งแล้วขับถ่ายยากนะคะ ข้อที่ห้านะคะคือการขับถ่าย การขับถ่ายนี่ก็สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนมันเหมือนช่วยขับของเสียออกจากร่างกายของเราเนาะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูสดใสแล้วก็แบบไม่เป็นสิวอีกด้วย มีช่วงหนึ่งที่เฟิร์นไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นมาแล้วแบบระบบขับถ่ายเฟิร์นพังมากทุกคนคือพังมากๆจริงๆอะช่วงนั้นอะเฟิร์นทานน้ำน้อยมากแล้วก็ทานผักน้อยมากนะคะทำให้เวลาขับถ่ายเนี่ยมันเป็นก้อนแข็งๆอะทุกคนแล้วก็มีเลือดออกเฟิร์นก็ตกใจเหมือนกันนะแต่พอกลับไทยมาเฟิร์นปรับอาหารปรับเปลี่ยนการกินอาหารกินผักให้เยอะๆกินผลไม้ให้เยอะๆการขับถ่ายดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็มีพฤติกรรมการกินบางช่วงของเราเนาะที่ทำให้การขับถ่ายของเราอ่ะมันไม่ปกติเฟิร์นก็เลยหาตัวช่วยนะคะในการทำให้ระบบขับถ่ายของเฟิร์นมันดีเฟิร์นก็เลือกทานอันนี้เลยค่ะทุกคน Lishflora นะคะตัวนี้เลยเขาเป็นซินไบโอติกนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าซินไบโอติกคืออะไรซินไบโอติกคือโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกมาอยู่ด้วยกันนะคะซึ่งโปรไบโอติกนะคะก็คือจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ของเรา Lishflora เนี่ยเขาคัดสรรแต่จุลินทรีย์ที่ดีๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมีทั้งหมดถึงเจ็ดสายพันธุ์เลยในกล่องนี้นะคะแต่เฟิร์นจะยกตัวอย่างสายพันธุ์หนึ่งก่อนเด่นๆเลยก็คือ Lactobacillus gasseri นะคะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาได้ช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราแล้วทำให้ขับถ่ายสะดวกแล้วก็ยังช่วยลดไขมันในช่องท้องของเราอีกด้วยนะคะตัวพรีไบโอติกนะคะพรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ค่ะซึ่งอาหารของจุลินทรีย์ที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคารายนะคะซองเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เลย อันนี้คือเฟิร์นทานไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็น ซองแบบนี้ค่ะทุกคน ทานง่ายมาก คือข้อดีของเขานะคะ เวลาทานเนี่ยก็แค่ฉีกซองแล้วก็แบบเทใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยนะคะ เหมือนกินขนมเลย แล้วรสชาติของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ ทานง่าย เขาไม่มีน้ำตาลนะคะ คือเขาใช้ซูคราโรสนะคะ ให้ความหวานแทนน้ำตาลเนาะ ก็คือในกล่องนี้มีสิบซองเลย เฟิร์นทานไปครึ่งหนึ่งแล้ว ข้อดีหลังจากที่เฟิร์นได้ทานนะคะ เฟิร์นก็รู้สึกว่าเวลาเฟิร์นเข้าห้องน้ำเนี่ย เฟิร์นไม่ได้ปวดบิดอะทุกคน เฟิร์นเคยแบบลองยี่ห้ออื่นมานะ บางทีแบบก่อนเข้าห้องน้ำมันแบบปวดบิดนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้คือไม่เป็นเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของยาระบายค่ะ เสียของยาระบายนะคะ ทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจ เอ๊ะ ลำไส้ของเราขี้เกียจยังไง เพราะว่ามันขจัดจุลินทรีย์ที่ดีออกไป แล้วทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยยากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของยาระบายแบบเฟิร์นชอบมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่เฟิร์นได้ลองทานนะคะ ก็รู้สึกว่าเออขับถ่ายเป็นปกติเลย ถ้าเราขับถ่ายปกติดีแล้วอะสิวก็ลดลงแล้วก็คือผิวมันจะดูใสขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าเฟิร์นก็บอกก่อนเลยนะว่าซองเนี้ยไม่ได้ทานแล้วแบบเห็นผลเลยนะ อย่างเฟิร์นเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณสามซองถึงสี่ซองอะถึงจะขับถ่ายปกติ เพราะว่าเขาจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีไปเรื่อยๆทำให้ระบบลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็แบบสมดุลแล้วถึงจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเป็นปกตินะคะ เฟิร์นก็กินไปประมาณสามซองแล้วก็เห็นผลทุกคน บางคนอาจจะกินซองเดียวแล้วก็เห็นผลเลยก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยเนาะว่านั้นลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ที่ดีขนาดไหนนะตอนนั้นแล้วเฟิร์นก็อยากจะแนะนำให้ออกกำลังกายค่ะทุกคน ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยลดไขมันให้เราสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อร่างกายของเราด้วยนะคะ ทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายแบบหักโหมเลยนะคะ ค่อยๆแบบออกไปอย่างถูกวิธีอาจจะสามครั้งต่อสัปดาห์อะไรก็ได้ แต่เฟิร์นก็มีเทคนิคในการสร้างแบบซิกแพคเบาๆลางๆมาแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือเฟิร์นไปเจอมาในเว็บไซต์ของ Chloe Ting Challenge นะคะ ก็คือถ้าใครอยากมีหน้าท้องภายในสองสัปดาห์เนี่ยสามารถทำตามได้เลยนะคะ เฟิร์นอะลองทำตามแล้วว่าเออมันเห็นผลนะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปลองนะคะ เฟิร์นก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ไม่เหนื่อยมากทุกคนคือทุกคนสามารถทำได้ ถ้าใครอยากแบบเออมีซิกแพคลางๆเบาๆถ่ายรูปสวยๆ นี่ก็เป็น trick คร่าวๆนะคะ ทุกคนที่เฟิร์นลองทำลองปฏิบัติ แล้วก็มันเห็นผลกับเฟิร์นเนาะทำให้พุงเฟิร์นเนี่ยยุบภายในหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ไม่โยโย่ด้วยนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็แนะนำมากจริงๆ ที่เฟิร์นพูดมานะคะ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆที่เฟิร์นได้ลองทำแล้วก็ลองปฏิบัติแล้วก็เห็นผลกับตัวเฟิร์นนะคะ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย ถ้าใครเคยลองทำแล้วหรือว่ามีวิธีลดไขมันดีๆ ลดหน้าท้องดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเฟิร์นมาได้เลยนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองไปทำตามดู แล้วใครที่กำลังลดหุ่นลดพุงอยู่นะคะ เฟิร์นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะแบบสวยไปด้วยกัน หุ่นดีไปด้วยกัน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาแน่นอนค่ะ อย่างเฟิร์นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ กว่าที่จะแบบมาหุ่นดีอย่างนี้มาแบบดู healthy อย่างนี้ก็ค่อยปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สุดท้ายเฟิร์นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Ferngloryy ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ